ค่ะคุณครูจำลองเปาชัยค่ะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคารค่ะ วันนี้จะพามาสัมภาษณ์คนพิการที่ทำงานอยู่กับโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคารนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญแนะนำตัวเองเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกแก้วอนันต์ ดิฉันพิการด้านการเคลื่อนไหว ทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร ตำแหน่งผู้ช่วยครูค่ะ
แล้วภาระงานของป้าจิ๋วที่ทำในแต่ละวันค่ะ
เช้ามาก็จะมาทำความสะอาดห้องเรียน รอรับเด็ก แล้วก็ถึงเวลาเข้าแถวก็จะพาเด็กไปเข้าแถวเคารพธงชาติ ทำกิจกรรมหน้าเสาธงพร้อมๆกับพวกพี่ๆ พอทำกิจกรรมเสร็จก็จะพาเด็กเข้าห้องเรียน มาทำกิจกรรมหน้าห้องทำกิจกรรมออกกำลังกายที่ในห้องเรียน แล้วก็เตรียมสื่อการเรียนการสอนให้กับเด็ก ขณะที่คุณครูสอนเด็กทำงาน ป้าก็จะประกบเด็กที่ทำงานไม่ได้ ที่เขียนไม่ได้ ช่วย ช่วยเหลือเด็กสอนเด็กที่ทำไม่ได้ และถ้าถึงเวลาตอนกลางวันรับประทานอาหารก็จะพาเด็กไปรับประทานอาหารที่โรงอาหาร พอเด็กรับประทานอาหารเสร็จก็จะล้างพยัญชนะที่เด็กรับประทาน
อาหาร
อาหารเสร็จ
หลังจากนั้นพาเด็กเข้าห้อง
แล้วหลังจากนั้นพาเด็กเข้าห้องเรียน แล้วก็จะเตรียมแปรงฟันยาสีฟันให้เด็กแปรงฟันขณะที่คุณครูสอนเด็กทำงาน ป้าก็จะประกบเด็กที่ทำงานไม่ได้ ที่เขียนไม่ได้ ช่วย ช่วยเหลือเด็กสอนเด็กที่ทำไม่ได้ และถ้าถึงเวลาตอนกลางวันรับประทานอาหารก็จะพาเด็กไปรับประทานอาหารที่โรงอาหาร พอเด็กรับประทานอาหารเสร็จก็จะล้างพยัญชนะที่เด็กรับประทาน
อาหาร
อาหารเสร็จ เตรียมแปรงฟันให้กับเด็กแปรงก่อนเข้าก่อนนอน แล้วก็เตรียมที่นอนให้กับเด็ก พอเด็กนอนหลังจากเด็กนอนเสร็จเรียบร้อยก็จะมานั่งเหลาสีดินสอ เตรียมสื่อการเรียนการสอนเพื่อเตรียมไว้วันพรุ่งนี้ให้แก่เด็ก เด็กตื่นนอนก็จะให้เด็กไปล้างหน้า ล้างหน้าแล้วมาดื่มนม ดื่มนมเสร็จก็จะให้เด็กเล่นตามมุมต่างๆ เล่นของเล่น พอถึงเวลากลับบ้านก็ส่งเด็กขึ้นรถกลับบ้าน พอเด็กกลับบ้านเสร็จก็จะมาทำความสะอาดห้องน้ำ เช็ดถูห้องแล้วก็ปิดหน้าต่างแล้วก็กลับบ้านค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายพิสุทธิ์คำดอน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคาร ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สอง โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคารของเรา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสครับ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน นักเรียนส่วนใหญ่ของเราเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ครับ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มีความหลากหลายทางประเพณี และความหลากหลายในการปฏิบัติตนครับ จึงจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนและการดูแลอย่างใกล้ชิด จากคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ถือเป็นโอกาสดีครับที่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาคารของเราได้รับการสนับสนุนผู้พิการจำนวนหนึ่งคน ซึ่งภารกิจที่ผู้พิการได้ปฏิบัติในสถานศึกษานั้นก็มีหลากหลายภารกิจด้วยกันนะครับ เช่นการช่วยเหลือการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะครับ การส่งเสริมสนับสนุนให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งผู้พิการก็ได้ช่วยเหลือในด้านของการเตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์นะครับ แม้กระทั่งการเตรียมนักเรียนให้พร้อมกับการเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะชั้นอนุบาล ซึ่งชั้นอนุบาลเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ ก็ได้ผู้พิการนี่แหละครับที่คอยช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ให้ได้รับการเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงทุกคนนะครับ แล้วก็สามารถสื่อสารได้อย่างเข้าใจนะครับ เข้าใจทางด้านภาษา แล้วก็เข้าใจทางด้านบทเรียนด้วยนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ในส่วนของอาคารสถานที่นะครับ ซึ่งผู้พิการเองนั้นนะครับ ก็มีความขยันนะครับ ในการปฏิบัติงาน มาโรงเรียนแต่เช้านะครับ มาช่วยคุณครูนะครับ ในการทำความสะอาดโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ อาคารสถานที่ต่างๆมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ และก็มีความปลอดภัยกับนักเรียนด้วยนะครับ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์บางชิ้นบางอันก็เป็นอันตรายกับนักเรียนเช่นกันนะครับ ซึ่งผู้พิการเองก็มองเห็นนะครับ แล้วก็นำไปจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมีความปลอดภัยกับทุกคนนะครับ ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ผู้พิการได้ช่วยเหลือและก็มอบให้โรงเรียนของเรานะครับประการต่อไปนะครับ ในเรื่องของการช่วยเหลือคุณครูในโรงเรียนนะครับหากว่าภารกิจใดนะครับที่ทางโรงเรียนนั้นต้องการบุคลากรที่จะคอยมาช่วยเหลือนะครับหรือบุคลากรไม่เพียงพอนะครับ ผู้พิการเองนะครับก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเรานะครับยื่นมือเข้ามาคอยสนับสนุนเรานะครับ ที่จะทำให้ภารกิจต่างๆนั้นสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ ซึ่งทุกภารกิจนะครับที่ผู้พิการนั้นช่วยเหลือนะครับ ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ งานออกมามีคุณภาพทุกงานนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นประสิทธิภาพนะครับในการทำงานของผู้พิการเองด้วยนะครับ ก็ถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเยี่ยมนะครับที่ จัดสรรนะครับสนับสนุนผู้พิการที่มาคอยช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนที่จะต้องมีการดูแลหลายๆด้านนะครับดูแลทั้งด้านนักเรียนดูแลทางด้านการจัดการเรียนการสอน ช่วยเหลือสนับสนุนคุณครูนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง อาคารสถานที่ในโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้พิการเป็นอย่างดีนะครับมีประสิทธิภาพด้วยนะครับมีคุณภาพด้วยและโครงการนี้นะครับยังเกิดประโยชน์กับผู้พิการเองนะครับซึ่งทำให้ผู้พิการนั้นเป็นผู้ที่ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ มีความอยู่ดีกินดีแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับซึ่งภารกิจของผู้พิการเองก็มีหลากหลายภารกิจก็จะได้นำเรียนใน ลำดับถัดไปครับ สวัสดีครับ